ดวงรายเดือนของผู้ที่เกิดในราศีกรกฎ ราศีสิงห์ ราศีกัน หรือดวงรายเดือนของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีกรกฎ ลัคนาราศีสิงห์ ลัคนาราศีกันในห้าเรื่องสำคัญการเงินการงานสุขภาพโชคลาภและความรัก จะเป็นอย่างไรบ้าง ก่อนไปรับชมรับฟังอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดหัวใจกดติดตามหรือคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแม่หมอในการทำคลิปครั้งถัดๆไปด้วยนะคะก่อนไปรับฟังดวงแนะนำให้เช็คลัคนาและราศีเกิดก่อน ว่าท่านเกิดในลัคนาและราศีใดตามตารางและช่วงวันเกิดที่ปรากฏในคลิป ลัคนาเช็คจากเวลาเกิดราศีเช็คจากวันที่เกิดเพื่อกำหนดลัคนาและราศีได้ถูกต้องก่อนรับฟังคำทำนาย ในเดือนเมษายนดาวเกตย้ายเข้าสู่ราศีสิงห์เทพเทวาประทานพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายประทานเงินเตรียมพร้อมกันมาอวยชัยให้ในช่วงมหาสงกรานต์ปีใหม่ไทยจะมีผลอย่างไรในห้าเรื่องสำคัญของแต่ละลัคนาและราศีเกิดบ้าง ดวงรายเดือนของผู้ที่เกิดลัคนากรกฎหรือราศีกรกฎดวงในเดือนเมษายนจะเป็นอย่างไรบ้าง เริ่มต้นที่เรื่องการเงินถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีหากคิดจะวางแผนทำอะไรยังไม่อยากให้ทำให้เก็บเงินที่มีต่อไปก่อนและเก็บแบบเงียบๆไม่ต้องบอกใครส่วนในเรื่องของการงานทำไปเรื่อยๆได้อยู่ในแนวโน้มที่ดีมีอะไรไม่ต้องพูดกับใครไม่ต้องแนะนำใครไม่ต้องนินทาใครส่วนในเรื่องของสุขภาพให้ระวังปัญหาเกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจไอจามส่วนในเรื่องของโชคลาภจะมีโชคจากการงานของตนเอง ส่วนในเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วการพูดคุยและการสนับสนุนช่วยกันแก้ปัญหาจะทำให้ความรักดีขึ้น ส่วนใครที่ยังโสดอยู่ช่วงนี้จะมีคนเข้ามายิ่งถ้าได้ออกไปเปิดหูเปิดตายิ่งจะพบเจอได้ง่าย ดวงรายเดือนของผู้ที่เกิดลัคนาสิงห์หรือราศีสิงห์ดวงในเดือนเมษายนจะเป็นอย่างไรบ้าง เริ่มต้นที่เรื่องการเงินถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมีคนช่วยเหลือสนับสนุน support ยิ่งการงานมั่นคงยิ่งการเงินดีขึ้นแต่มีแล้วห้ามบอกใครห้ามช่วยเหลือใครห้ามรับปากใครส่วนในเรื่องของการงานช่วงนี้เราต้องทำตัวเป็นน้ำไม่เต็มแก้วใครสอนอะไรสั่งอะไรให้ทำให้เต็มที่ระวังจะมีคนหักหลังอย่าไว้ใจใครเยอะด้วยส่วนในเรื่องของสุขภาพให้ระวังปัญหาเกี่ยวกับโรคเก่าโรคเดิมโรคใหม่ยังไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงส่วนในเรื่องของโชคลาภไม่มีโชคในเรื่องของการเสี่ยงดวงแต่มีโชคจากผลของการกระทำของตนเองในเรื่องของงานส่วนในเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วช่วงนี้ความรักพัฒนาไปได้ดีมีเกณฑ์จะได้โยกย้ายไปอยู่ด้วยกันหรือได้พบเจอกัน ส่วนใครที่ยังโสดอยู่ช่วงนี้ถึงมีคนเข้ามาแต่ก็ยังไม่แน่นอนมากนักให้ค่อยๆดูไปก่อน ดวงรายเดือนของผู้ที่เกิดลัคนากันหรือราศีกันดวงในเดือนเมษายนจะเป็นอย่างไรบ้าง เริ่มต้นที่เรื่องการเงินถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดียังไม่มีปัญหาอะไรปัญหาเก่าปัญหาเดิมก็จะทยอยแก้ไปได้เรื่อยๆ ส่วนในเรื่องของการงานช่วงนี้ห้ามดองงานให้ขยันทำงานอย่าคาดหวังหากมีใครมาพูดอะไรอย่าเพิ่งเชื่อให้ทำเรื่องของเราให้เต็มที่ ส่วนในเรื่องของสุขภาพให้ระวังปัญหาเกี่ยวกับเส้นประสาทเส้นเอ็นระบบย่อยระบบลำไส้ ส่วนในเรื่องของโชคลาภไม่มีโชคในเรื่องของการเสี่ยงดวง ส่วนในเรื่องของความรักให้ระวังปัญหาเกี่ยวกับระยะทางความห่างไกลให้จัดสรรเวลาให้ถูกและทำตัวให้ถูกต้อง อย่าปล่อยปละละเลยความรักจึงจะราบรื่นส่วนใครที่ยังโสดอยู่ช่วงนี้ยังไม่มีคนเข้ามาไม่แนะนำให้เปิดใจให้ขยันหรือทำอย่างอื่นไปก่อน ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังกันมาจนถึงท้ายคลิปแล้วนะคะ หากท่านใดสนใจดูดวงส่วนตัวสามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้ที่ ไลน์ Official ไอ ดี แอท สี่ สี่ แปด เอ็ม ไอ คิว เอฟ วาย ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยหากเกิดการผิดพลาดประการใดขอบคุณค่ะ